รู้หรือไม่ โรคพิษสุนัขบ้าฆ่าชีวิตคนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าแสดงอาการแล้วไม่มีใครรอด ประเทศไทยพบผู้เสียชีวิตสูงสุด สิบแปด รายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากนั้นเสียชีวิตเฉลี่ย ห้า รายต่อปี ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบผู้เสียชีวิตแล้ว เจ็ด ราย สาเหตุหลักมาจากการถูกสุนัขหรือแมวกัด แต่ไม่ล้างแผลไม่ฉีดวัคซีน ปล่อยให้สายเกินไป ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้ด้วยคาถา ห้า ยอ อย่าแหย่ให้สัตว์โมโห เพราะอาจจะโดนข่วนหรือถูกกัดได้ อย่าเหยียบบริเวณลำตัว ขา หรือหางของสัตว์ อย่าแยกสัตว์ที่กำลังกัดกันด้วยมือเปล่า อย่าหยิบจานข้าวหรืออาหารขณะสัตว์กำลังกิน อย่ายุ่งกับสัตว์ที่ไม่รู้จักหรือคุ้นเคย พิษสุนัขบ้ารักษาไม่ได้แต่ป้องกันได้ด้วยการไม่ประมาท